ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าอาคารห้าของโรงเรียนเลยพิทยาคมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเด็กฟลัดกันว่าอยู่ตรงไหนไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับเด็กฟลัดคนแรกของเราก็คือน้องสมาร์ทแย่และนี้เพื่อนๆมเลยนะห้าทับเก้าโอเคมห้าทับเก้าเพื่อนๆขอเสียงหน่อย
มห้าเก้า
เป็นสัญญาณบอกว่ารักเพื่อนคนนี้มาก โอเค
อ่าครับ
อ่าให้ให้น้องสมาร์ทมห้าทับเก้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายศิวกรศรีสุข ชื่อเล่นชื่อธรรมาครับ อยู่ห้าทับเก้าโรงเรียนเลยพิทยาคม จังหวัดเลยครับ
เป็นยังไงคะ อยู่โรงเรียนนี้เนี่ย อยู่เรียนตั้งแต่มต้นเลยปะคะ
ครับม
เรียนตั้งแต่มต้นเลย แล้วก็ตอนนี้สายสายสายที่เรียนอยู่เนี่ย
วิทย์คณิต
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 อ๋อ เป็นวิทย์คณิต แล้วก็น้องสมาร์ทนี่ชอบเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็เรียนฟิสิกส์
ฟิสิกส์ทำไมชอบฟิสิกส์
ก็อาจารย์สอนดีครับ
อ๋อ อาจารย์สอนดี อาจารย์น่ารักคุยง่ายว่างั้น
ครับ
อ๋อ ช่วงเนี้ยอย่างมห้าเนี้ยมันก็ใกล้จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนาะ แล้วน้องสมาร์ทมีการเตรียมตัวในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยยังไงบ้าง
ก็ดูคณะที่ชอบครับ คณะที่สนใจก็สนใจคณะนิเทศศาสตร์
ได้เริ่มเตรียมตัวอ่านหนังสืออะไรหรือยัง
ก็นิดหน่อยครับ ก็เริ่มอ่าน
อย่างแบบอ่านไหนลองลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าอ่าอ่านวันละกี่ชั่วโมงหรือว่าเลือกอ่านเวลาช่วงไหนทานข้าวเสร็จแล้วอ่านหรืออะไรยังไง
ก็มีข้อสอบเก่าของปีที่แล้วครับ เขาแจกมาเป็นแกตก็เอาข้อสอบแกตเนี่ยมาลองดูครับ มาลองทำดูครับเป็นข้อสอบของปีแล้วแกตแพทอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเน็ต
เริ่มเริ่มอ่านมานานหรือยังคะ
ก็ไม่ครับเพิ่งเริ่มครับไม่ค่อย
วันแรก
วันแรก
<laughs> วันแรกเมื่อวานอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเวลาว่างๆเนี่ยน้องสมาร์ทชอบเล่นกีฬาใช่ป่ะชอบเล่นอะไรเอ่ย
เล่นกีฬาบาส
บาสเกตบอลอ๋อทำไมแล้วก็เห็นว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนด้วย ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ฝนนะคะที่น้องสมาร์ทบอกว่าเป็นอาจารย์ที่สนิทที่สุดแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมอาจารย์ถึงสนิทกับน้องมาร์ทแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้อาจารย์ประทับใจถึงสนิทกันได้ขนาดนี้
ค่ะ
สนิทกันถึงขั้นไหนคะ
อุ้ยตายแล้วทำไมถามอย่างนี้ ก็ก็เป็นที่ปรึกษาเขาเมื่อปีที่แล้วตอนที่เขาอยู่ม สี่อะค่ะก็เป็นที่ปรึกษาก็ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสนิทกับมาร์ทแค่คนเดียวก็สนิทสนิทกับเด็กสี่ทับเก้าเมื่อปีที่แล้วทุกๆคนก็ดูแลทั้งหมดทุกคน เขาบอกว่าผู้ชายห้องนี้เยอะแล้วก็แอบดื้อ
อื
แอบดื้อถ้าห้องเก้าเนี่ยถ้าทับเก้านี่จะเป็นอะไรที่แบบ
ม
ดื้อกว่าทับอื่นๆแต่แต่ถ้าดูโดยภาพรวมแล้วก็ก็ไม่ใช่อย่างอย่างที่เขาว่ากันมันเขาอาจจะ พี่ๆน้องๆในโรงเรียนเขาชอบเขาด้วยมั้งชอบเขาหลายคนเพราะว่าเขาหน้าตาดีมั้งหรือเปล่ามาร์ค
อ๋อ
มั้งใช้คำว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดีไหม ดีไหม
มีสัญญาณตอบรับเลยอะ
เอาเงียบเงียบ
เงียบเชียบฉันอนุญาตให้พวกแกพูดได้พูดได้เลย นะก็เขาก็น่ารักค่ะเขาก็น่ารักเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ได้ดีก็เรียนก็เรียนเล่นก็เล่นแต่เล่นก็อาจจะมากกว่าเรียนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็ได้ดุได้ว่ากันบ้างแล้วก็เขาก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนเขาเป็นนักกีฬาบาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
มาร์ชจะลงประธานนักเรียน ครูไม่เชื่อ
ค่ะ
ครูไม่เชื่อยังไงครูก็ไม่เชื่อเพราะว่าเขาเป็นคนขี้อาย
อ๋อ
แค่มันจะเดินขึ้นหน้าเสาธงนี่ไม่ใช่จะเป็นลมกลางทางแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามาร์ทไปเอาก็เลยเออก็พอดีก็เพิ่งรู้เอาท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้เขาก็บอกเขาไม่ได้ลงแต่ว่าคล้ายๆว่าเขาขัดเพื่อนไม่ได้ว่า อยากอยากอยากให้เป็นตัวแทนอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาก็น่ารักเขาก็มีอะไรให้เราเวลามีไหว้ครูเขาก็เอาเค้กเอาอะไรมาให้เวลามีปีใหม่เขาก็เอานู่นเอานี่มาให้อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาก็จะคุยกับคุณแม่เขาแม่เขาก็จะโทรศัพท์มาคุยเรื่อง
อืมค่ะ เช็คใช่ไหมคะ
อ๋อเช็ค
เช็คลูกเข้าเรียนหรือเปล่า
ช่วงอ่าใช่ช่วงช่วงปิดเทอมเมื่อกี้แม่กับพ่อเขาก็จะส่งไปเรียนที่กรุงเทพแต่เขาไม่ไปช่วงช่วงปิดเทอมเขาก็มาเรียนเรียนเรียนซัมเมอร์ด้วยที่บ้าน
อืม
เรียนฟิสิกส์เขาเขาก็ไม่ได้ไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็เลยคงจะสนิทกันอย่างนี้ด้วยมั้งก็ถามว่าสนิทกับมาไหมก็สนิทก็สนิทกับทุกคนนั่นแหละค่ะสนิทกับเด็กเด็กทุกคนในสี่ทับเก้า
อืม
อย่างเงี้ยก็ดูแลเขามาก็มีทั้งว่าทั้งกล่าวทั้งทั้งพูดดีด้วยก็พูดโดนด่าก็โดนด่ามาแล้วไม่พูดกับมันเป็นอาทิตย์ก็พูดกับไม่พูดกับมันเป็นอาทิตย์มาแล้ว
อื
เออใช่ฉันไม่พูดกับแกอยู่ช่วงหนึ่ง
ม เลี้ยงด้วยลำแข้งใช่ไหมคะ
เอ่อปีปีที่แล้วเนื่องจากได้ดูแลอะไรมสี่จะเป็นมที่จะต้องไปเข้าร่วมกีฬาสี
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้รุ่นพี่เขา request มาว่าอยากให้มาร์ทกับมิกไปเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งให้ที่สีแกไม่ต้องยิ้มเลยฉันจำได้แล้วทีนี้ <laughs> มิกนี่โอเคมิกนี่ทำให้มาร์ทนี่ได้เป็นดรัมเมเยอร์มิกนี่ไปเป็นถือป้ายหรือเปล่าเออมาร์ทแกไปซ้อมหรือยังซ้อมแล้วอาจารย์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวพอพอพอถึงวันคืนนั้นคืนก่อนที่กีฬาสีจะจะเริ่มโทรมาอาจารย์ครับผมเท้าแพงครับผมผมเป็นไม่ได้เลยครับแล้ว
เป็นจริงหรือเปล่า
เอออันนี้แต่แต่แต่เชื่อไหมทุกวันนี้ยังไม่เชื่อเลยนะว่ามันเป็นจริงนะแล้วก็เลยแล้วแล้วแทนที่จะโทรมาบอกเรานะให้ให้เพื่อนเป็นคนโทรมาบอก
อื
ให้เพื่อนเป็นคนโทรมาบอกใช่ไหม
ม เขิน
ให้ใครเป็นคนโทรให้ยีนโทรมาบอกฉันเออว่าอาจารย์อาจารย์มาร์ทมาร์ทเป็นไม่ได้แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกโกรธมากก็เลยเออช่างหัวมันฉันจะไม่สนใจมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็เห็นก็เลยถามไปแอบถามเขาคนอื่นว่ามาร์ทเป็นจริงหรือเปล่าแล้วมันโกหกฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกว่าเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้อาจารย์ประทับใจน้องสมาร์ทใช่ไหมคะ
เออค่ะ ใช่ก็มันก็มันก็หลายๆอย่างมันก็ดื้อมั่งมีอะไรของมันมั่งก็หลายๆอย่างนั่นแหละค่ะก็มีเรื่องปวดหัวบ้างบางครั้งยิ้มอย่างเดียวแกอะไรอย่างเงี้ย
ถูกทุกข้อ
ทุกข้อ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ค่ะ
ก็แล้วอาจารย์มีอะไรอยากฝากให้น้องสมาร์ทไหมคะ หลังจากที่ขึ้นม
อ๋อ
ห้า แล้วใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
ก็อยากให้ตั้งใจเรียนจริงๆจังๆทำอะไรก็คิดเอาเพราะว่าตอนนี้มันมันมันอีกแค่ปีเดียวเองถ้าถามว่ามันถึงสองปีมันไม่ถึงหรอกมันปีกว่าๆเองก็เลือกเอาอนาคตตัวเองอยากได้อะไรก็มันมันอยู่ที่ตัวเราไงพ่อแม่มันพ่อแม่เขาแบบพ่อแม่แบบพูดง่ายๆคือเขาไม่สามารถที่จะมามาซื้อของพวกนี้ให้เราได้อยู่แล้วก็ได้คือฐานะทางบ้านมาที่ไม่มีปัญหาเพราะพ่อก็แบงค์แม่ก็แบงค์อยู่แล้วอันนี้ก็รู้กันดีแล้วก็ถ้าเขาจะไปเรียนในมหาลัยเอกชนเขาก็สามารถอยู่แล้วแต่จะจบไม่จบมันก็ขึ้นอยู่กับตัวกับตัวเขาอะอนาคตเขาอาจจะเจริญรอยตามพ่อกับแม่เขาก็ได้หรือบางทีเขาก็อาจจะใช้อะไรนะเขาเรียกกีฬาเหรอเก่งกีฬาอาจจะไปทางนั้นก็ได้เพราะว่ามีเด็กหลายคนที่เก่งกีฬาเขาก็ไปทางวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เขาเรียนแบบคือมาร์ทไม่ใช่เด็กเรียนเก่งมากมาร์ทเขาเรียนเขาเรียนประมาณแบบอะไรอ่ะเขาเรียกอยู่คือคือก็ไม่ใช่หัวห้องแต่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่กลางคืออยู่ในระดับแบบอ่าดีเกรดเกรดสูงอยู่นี่เกรดสามกว่าก็ใช้ได้เอาตัวรอดเก่ง
อื
เออเอาตัวรอดเก่งเอาตัวรอดเก่งจะว่าเก่งเลยก็กระไรอยู่
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อะไรประมาณนี้ ก็ให้เขาดูแลตัวเองโตแล้วรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ต้องให้ครูพูดมาก เออค้ำนั่นแหละ
เหมือนอาจารย์จะรู้นะว่าเรื่องอะไร
เออพูดมากอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะโอเคแล้วและนี่ก็คือความประทับใจนะคะของคู่อาจารย์และลูกศิษย์คู่นี้อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำอะไรต้องไปตามดูค่ะ ค่ะวันนี้ก็รบกวนเวลาอาจารย์นิดนึง
ได้เป็นไรค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
มีส่วนในการลดปัญหาโลกร้อนเนี้ยได้ยังไงบ้าง
ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยมาช่วยกันมาปลูกต้นไม้ทำให้ โลกของเรา เย็นขึ้นทำให้ร่มมีที่ร่มมากกว่ามีแดดครับ
อืมแล้วปกติเวลาอย่างอยู่ที่บ้านเนี่ยเคยปลูกต้นไม้เองปะคะ
เคยครับก็เคยช่วยพ่อทำช่วยพ่อปลูกต้นไม้
แสดงว่าที่บ้านเป็นคนรักโลก
ก็จะ
ตามไปดูกิจกรรมที่น้องเขาชอบทำนะคะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้กันด้วย
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the